คลิปนี้ก็เป็นการบันทึกการเฮ็ดบุญกุศลให้กับคุณตานะครับ ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ เฮาก็ได้เฮ็ดต้นเผิ้งนะครับ เฮ็ดส่งเฮอเพิ่น เฮอลาวจะได้ขึ้นสวรรค์เนาะครับ อันนี้เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เป็นต้นเผิ้ง ประหนึ่งว่าเป็นของทานเนาะ แล้วก็มีการโฮมบุญ เขาเอามาแจกข้าวเนาะ เขาฮ้องว่าวันแจกข้าว หลังจากผู้ล่วงลับเสียชีวิตไปแล้ว เราก็จะทำบุญกุศลให้เนาะครับเนาะ ก็จะเป็นเขาว่าต้นเผิ้งครับ ก็ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วก็เฮาก็ไปวัดบัดนี้ ไปวัดก็ต้องเตรียมสถานที่ในการถวายเนาะครับ ก็ต้องเตรียมอาสนะเนาะ เฮอเพิ่น เฮอพระสงฆ์ได้นั่ง เฮาก็จัดสถานที่ แล้วก็เฮ็ดบุญนำครับ ยามมื้อเช้าก็เตรียมเครื่องทำบุญ เสิร์ฟบาตร ตักบาตรไปเนาะครับเนาะ ก็มีหลายอย่าง มีข้าวต้ม ขนม มีกับข้าว ผู้เริ่มมีแม่นหยังก็เอาลง หลังจากนั้นเฮาก็ถวายครับ ถวายก็ร่วมบุญหลายๆ คนมาโฮมแจ๊ะเดียวเนาะครับเนาะ เอามาร่วมเดียว เฮ็ดบุญส่งวิญญาณเนาะครับ เพื่อได้สุข ได้สุขสบาย มีเจ็บมีปวดต่อไปเนาะครับเนาะ คนเฮามันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ในเมื่อว่าเฮาเกิดมาแล้วก็ มันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา เฮาก็คนอยู่ต่อไป เฮาก็ต้องดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ เนาะครับ คลิปนี้ก็เป็นการบันทึกไว้เป็นประสบการณ์เนาะครับ เป็นประวัติย่อๆ พอคร่าวๆ คนเฮาอยู่ในโลกนี้กะมันไม่ได้นานเนาะครับเนาะ เฮาอยากเฮ็ดหยังกะฟ้าวเฮ็ดครับ อันนี้ก็เป็นพิธีการเอ็ดธุงนะครับ เอ็ดธุงก็คือญาติพี่น้องเฮาก็ต้องมาลูบเสา ลูบตั้งแต่โคนฮอดปลายเลยเนาะครับ แล้วก็ส่งวิญญาณเฮอไปอยู่สรวงสวรรค์เนาะครับ เฮอเป็นสู่สุคติ ก็เป็นประเพณีของบ้านเฮานะครับ ก็ย่อๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์ กายสังขารเฮามันก็ได้ส่ำนี้เนาะครับ ก็คนอยู่ก็เฮ็ด หมั่นเฮ็ดคุณความดีไว้ ถ้าตายไปแล้วก็เขาสิได้คึดฮอดเนาะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเฮ็ดกรรมเฮ็ดไม่ดีไว้ ความดีมันก็มิค่อยมีนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดร้ายต่อผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่นมันก็มิดีนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาโลกเฮา เฮาก็ต้องก้าวต่อไป คนอยู่ก็ต้องทำเจอเนาะครับ สักวันเฮาก็ต้องมีการพลัดพรากจากกันไป เฮาก็ต้องดูแลตัวเองและกับคนรอบข้าง ให้มีจิตใจที่เป็นสุข อย่าไปคิดหลาย มิต้องไปยึดติดนะครับ อย่าไปยึดติดในจิตสังขารของเฮา เพราะว่าเฮามาแล้ว เกิดมาแล้ว สักมื้อเฮาก็ต้องดับสิ้นสลายไปเนาะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ